แค่นี้ก็พอแล้วมื้อเจ้ามื้อนี้นะคะ แซ่บๆ นำกันเลย
ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า
มาเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงเด้อ มื้อนี้กินง่ายๆ สบายๆ นะจ๊ะ กับสาวสว่างคนไกลบ้านเนาะ อะไรเอ่ยอยู่ในหม้อนะคะ นี่ล่ะค่ะหมู่เจ้า นำกันแซ่บๆ บ่ ผู้ใดสนใจสปาเกตตี้หรือมักกะโรนีแบบใหญ่ๆ จังซี่นำข่อยบ่น้อ มื้อนี้เนาะจ้ะ สไตล์ตัวเองทำนะคะ กินเองนักเลงพอเลยนะคะ มาเด้อ มาเด้อ กินแซ่บๆ นำกันนะจ๊ะ เส้นใหญ่ๆ ยาวๆ นะคะ โรยด้วยฟาเน่า และก็โอลิฟออยล์นะคะทุกคน On top ชีสนิดหน่อยทุกคนค่ะ มากินนำกัน แซ่บๆ เห็นปะคะ เอาสักจานบ่จ้า ทุกคนคะ มาเด้อ มาเด้อ บ่เว้าหลายยายห่าง ไปกินก่อนเลยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังกันเด้อจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ Thank you so much for watching. See you next video clip. Bye bye. แค่นี้ก็พอแล้วมื้อเจ้ามื้อนี้นะคะ แซ่บๆ นำกันเลย คุณชายกินตอนนี้กำลังหิวหนักเลยนะคะ ได้ของโปรดแล้วก็จัดการเลย เมียเพิ่งเฮ็ดแล้วจัดการเลยนะคะทุกคน ไปกินกันจ้า